สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ชุมชนเลื่อนฤทธิ์ครับ ชุมชนเลื่อนฤทธิ์เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ ก็ ถือว่า เป็นชุมชนที่จริงๆผมว่ามันมีมานานแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาเนรมิตขึ้นมาใหม่นะครับ ให้ดูแบบ ดูสวยงามเนาะเป็นสไตล์แบบเหมือนชิโนโปรตุกีสนะครับมีความเก่าแก่มีความ เขาเรียกว่าอะไรย้อนยุคนิดนึงนะครับฝรั่งหน่อยๆนะครับ แล้วก็มี6สีนี่สวยมากๆนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับมีร้านนะชื่อว่าอนุรักษ์พาณิชย์ นะครับ เนาะน่าสนใจมากๆนะครับ ตึกออกสีเทาๆ เขียวๆเนาะ นี่ชุมชนเลื่อนฤทธิ์ครับผม โอเคถ้าสนใจแวะเวียนมากันได้นะครับอยู่แถวๆเยาวราชนี่เองนะครับไม่ไกลมาก นะครับยังไงก็ เชิญชวนนะครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ